สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง THA internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันครับ มีความเคลื่อนไหวจากทางด้านประธานาธิบดีเฟอร์ดินานด์มาร์กอสจูเนียร์ผู้นำของฟิลิปปินส์นะครับได้กล่าวเมื่อวันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ว่ารัฐบาลฟิลิปปินส์นั้นไม่มีแผนให้กองทัพสหรัฐใช้งานฐานทัพในฟิลิปปินส์เพิ่มเติมอีกตามข้อตกลงส่งเสริมความร่วมมือด้านกลาโหมหรือว่า อี ดี ซี เอ ซึ่งลงนามร่วมกันเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด และรัฐบาลนั้นไม่มีแผนเปิดฐานทัพเพิ่มเติมตามข้อตกลงดังกล่าวอีกด้วยทั้งนี้ฟิลิปปินส์ประกาศเมื่อเดือนเมษายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ให้กองทัพสหรัฐเข้าถึงฐานทัพเพิ่มเติมอีก สี่ แห่งตามกรอบของ อี ดี ซี เอ ได้แก่ฐานทัพคาบิโลโอเซียสซึ่งตั้งอยู่ที่เมืองซันตาอานาและสนามบินไลโลตั้งอยู่ในจังหวัดคากายันทางตอนเหนือสุดของเกาะลูซอนฐานทัพเมลเซอร์เดลาครูซที่เมืองกามูในจังหวัดอิซาเบลาทางตะวันออกเฉียงเหนือของเกาะลูซอนและฐานทัพบาลาบักบนเกาะปาลาวันอยู่ทางตะวันตกของประเทศความเคลื่อนไหวดังกล่าวเพิ่มจำนวนฐานทัพในฟิลิปปินส์ที่สหรัฐนั้นสามารถเข้าไปใช้งานได้ปัจจุบันนี้อย่างน้อยถึงเก้าแห่งด้วยกันโดยสหรัฐนั้นจะจัดสรรงบประมาณเพิ่มเติมเพื่อพัฒนาฐานทัพและโครงสร้างพื้นฐานทางทหารที่รวมถึงศูนย์ฝึกทางยุทธวิธีและโกดังเพื่อการเก็บอาวุธยุทโธปกรณ์ให้กับฐานทัพที่ได้รับอนุญาตเข้าถึงเพิ่มเติมทั้งสี่แห่งอีกด้วยในขณะที่พื้นที่ทางตอนเหนือสุดของเกาะลูซอนซึ่งอยู่ใกล้กับเกาะไต้หวันมากที่สุดและเกาะปาลาวันที่อยู่ทางตะวันตกใกล้กับหมู่เกาะสแปรตลีย์หนึ่งในพื้นที่พิพาททางยุทธศาสตร์ของทะเลจีนใต้ซึ่งเป็นพื้นที่ซึ่งสหรัฐต้องการเข้าถึงมากที่สุดตามกรอบของข้อตกลง อี ดี ซี เอ กับฟิลิปปินส์ ความเคลื่อนไหวนี้ก็น่าสนใจทีเดียวนะครับก่อนหน้านี้ฝั่งของฟิลิปปินส์เองนั้นก็มีความขัดแย้งกับจีนอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะพื้นที่ทับซ้อนกันทั้งสองฝ่ายนั้นมักจะเผชิญหน้ากันอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะสันดอนโทมัสที่สองที่ทางด้านยามฝั่งของจีนนั้นก็ไม่ให้เรือส่งเสบียงของฟิลิปปินส์นั้นนำเสบียงไปส่งที่เรือรบซานดามาเรซึ่งติดอยู่ที่สันดอนแนวปะการังโทมัสที่สองและก็มีการประจำการทหารอยู่ที่นั่นการเผชิญหน้ากันทั้งสองฝ่ายนั้นเนี่ยดูเหมือนว่าจะรุนแรงขึ้นเรื่อยๆในขณะที่สหรัฐอเมริกานั้นก็ออกปากสนับสนุนทางด้านฟิลิปปินส์อย่างชัดเจนแล้วก็มองว่าการเคลื่อนไหวดังกล่าวของจีนนั้นเป็นภัยคุกคามในพื้นที่ทะเลจีนใต้ที่ผ่านมานั้นสหรัฐอเมริกาก็พยายามที่จะจับมือกับทางด้านฟิลิปปินส์ในการซ้อมรบร่วมหรือว่าปฏิบัติการลาดตระเวนทางทะเลร่วมอยู่อย่างต่อเนื่องแต่ว่านี่แหละครับล่าสุดนั้นผู้นำของฟิลิปปินส์ประธานาธิบดีเฟอร์ดินานด์มาร์กอสจูเนียร์นั้นก็บอกว่าตอนนี้ไม่ให้สหรัฐอเมริกาเข้าถึงฐานทัพเพิ่มเติมนอกจากเก้าฐานทัพที่พวกเขามีสิทธิ์เข้าถึงณเวลานี้นี่ก็เป็นอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจนะครับที่ช่อง THA internews เกาะติดนำมาฝากคุณผู้ชมกันหากว่าคุณผู้ชมชอบเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศก็ฝากคุณผู้ชมนั้นกด subscribe กดติดตามช่อง THA internews ด้วยครับ